สำหรับวันนี้พาเพื่อนๆมาชมแปลงหญ้านะครับ หญ้าสายพันธุ์ที่เพื่อนๆกำลังชมอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็น หญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟ ตัวนี้กำลังเป็นที่นิยมนะครับ เป็นที่นิยม ของกลุ่มผู้ เลี้ยงสัตว์นะครับ เนื่องจากว่าลำต้นแล้วก็ใบของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอวบ คือลักษณะต้นของเขามันจะคล้ายกับต้นข้าวโพดเลยนะครับ ตัวนี้ผมได้มาจากคุณหยกนะครับ วันที่ผมเดินทางไปเมื่อสองปีก่อนนะครับ ไปดูแปลงคุณหยกเนี่ยคือ เหมือนกับต้นข้าวโพดเลยนะครับ เนื่องจากว่าดินแล้วก็ของคุณหยกเนี่ยจะได้จะได้น้ำจากโรงงานข้างเคียงนะครับ ซึ่งมันมี มีสารอาหารก็คือมีมีปุ๋ยนะครับ แล้วปล่อยลาดแปลงปลูกทำให้หญ้าเนี่ยสวยสวยมากๆนะครับ สำหรับทางสวนนะครับ ก็นำมาปลูกได้ประมาณสองปี สำหรับแปลงที่เพื่อนๆกำลังชมนะครับ แปลงนี้ ก็เราสามารถตัดใบได้แล้วนะครับ จริงๆเพิ่งตัดหมดไปแล้วทีนี้มันก็แตกขึ้นมาใหม่นะครับ การเจริญเติบโตถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ แต่เนื่องจาก ที่ดินของทางสวนนะครับ โซนนี้มันจะเป็นดินทราย ความอุดมสมบูรณ์ของดินมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ รวมทั้งระบบน้ำทางสวนไม่ได้ต่อแบบ เต็มระบบนะครับ อันนี้เป็นอีกแปลงนะครับ คือ เขาเพิ่งงอกขึ้นมาใหม่นะครับสำหรับหญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อน ถ้าเพื่อนๆปลูกนะครับ ตัวนี้แล้วมีระบบน้ำ นะครับ ดูแลเขาใส่ปุ๋ยหน่อย ผมว่าเป็นหญ้าที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าลำต้นของเขาเนี่ยมันมันเหมือนต้นข้าวโพดเลย แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจปลูก แล้ว ปล่อยทิ้ง หมายความว่าเราปลูกแล้วไม่มีระบบน้ำนะครับ ไม่มีการดูแลเขา ถ้าเทียบกับหญ้า เนเปียปากช่องหนึ่งนะครับ หญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งจะทนกว่ามาก นะครับ ถ้าเราปลูกแล้วปล่อยสำหรับหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนจากที่ทางสวนทดลองมานะครับลำต้นเขาจะค่อนข้างเล็กแล้วก็ลีบ นะครับ แต่ถ้ามีระบบน้ำเนี่ยคือต้นเขาสวย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องลองประเมินว่า เราปลูกเพื่ออะไรด้วยนะครับ แล้วก็มีมีแหล่งน้ำมีการดูแลที่ ที่เต็มที่หรือเปล่านะครับ แต่ตัวนี้นะครับเป็นเป็นสายพันธุ์ที่น่าสนใจสำหรับทางสวนนะครับ